ดูนะ ดู แม่ นั่งเก็บของก็ปีนขึ้นหลังแม่ ดูเอานะคะ แสบจริงๆ น้ำข้าว ดู มาอีกข้างหนึ่งละ มีคนเดียว ที่ขึ้นหลังแม่ น้ำข้าว น้ำข้าวเอ้ย ดูนะ แม่เดินไปเดินมาก็ไม่ลง ดูเขาทำ ดูเขาทำ โอ้ย แม่นั่งเก็บของเขาก็โดดขึ้นหลัง เดินไปไหนต่อไหนก็ไม่ลง ร้ายจริงๆ ร้ายมาก ดู เอาไง ฮะ เอาไง น้ำข้าว โอ้ย ลงได้ยัง ลงมา มา ลง ลงเร็ว น้ำข้าวติดแม่มากเลยนะคะ ขึ้นขี่หลังขี่คอ แม่ก้มทำอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นขี่หลังขี่คอเลยนะคะ เห็นไหม พอลงมาให้นั่งตักนี่ โอ้โห ดีใจ มีความสุข ดูที่เนี่ย ใจเขาคงมีความสุขมากเลยนะคะ คิดว่านะ โอ้ย เด็กน้อย สรรพสัตว์ทุกๆชีวิตต้องการความรักความอบอุ่นเนาะ เหมือนกับคนเรานี่แหละค่ะ พอเราให้ความรักความอบอุ่นเขาก็จะหลับตาอย่างมีความสุขเห็นไหมคะ จะเป็นแบบนี้ น้องแมวน้องหมาถ้าเขามีความสุขนะเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่คือเขาปลอดภัยที่สุดแล้วเขาคงคิดของเขาอะนะ นี่คือที่ที่เขาปลอดภัยที่สุดและมีความสุขมากที่สุดแล้ว น้ำข้าว